ครับขณะนี้ผมไม่แน่ใจว่าเน็ตหมดหรือว่าอะไรเนี่ยนะฮะ ก็พอทำกันแบบไม่ได้ซีเรียสจริงจังเนี่ยนะฮะตอนนี้เดินได้ประมาณสักครึ่งงาน หรือจะยังไม่ถึงครึ่งเพราะฉะนั้นคงไม่ไหวแล้วล่ะครับสำหรับผมเพราะว่าทุกร้านก็อร่อยแล้วก็มีน้ำจิตน้ำใจเนี่ยนะฮะทักทายโอภาปราศัยกันคงต้องแวะมาในวันต่อๆไปกันแล้วกันให้ดูภาพบรรยากาศนะฮะให้ดูภาพบรรยากาศนะครับ นะฮะ ขณะนี้ก็ห้าโมงกับเก้านาทีนะฮะ ห้าโมงกับเก้านาที อ่าดูครับ ถ่ายเองเลยฮะ
สวัสดีครับติดโบราณ
สวัสดีครับไอติมโบราณนะฮะไอติมโบราณ
ต้องมากินนะครับผม
อ้าว โบราณยังไง
เอ่ออันนี้มาหกสิบปีแล้วฮะ
แล้วไว้แบบนี้ไม่ละลายเหรอ
เป็น ไม่ละลายฮะเรากะประมาณให้มันนิ่มสำหรับคนทานพอดีเลย
อ๋อมันแข็งมา
ใช่ผมฟีดมา
จะวางแล้วให้มันนิ่มสำหรับพอดีอ๋อนี่ที่โกะเล่าให้ฟัง
พอดีเลย ทานพอดี ที่โกติเล่าให้ฟังโกติกินไปหกแท่งแล้วครับ
โกติไปกี่แท่งนะ
โอ้ห้าหกแท่งแล้วก็แอบกินเขาแอบกินโอ้โห
มันบ้าหรือเปล่า เขาบอกว่าไอศครีมถั่วดำที่นี่เนี่ยสุดยอด
ลองฮะคุณต่อที่ต้องลองทาน
มันเป็นยังไงกันเหรอ
เออผมคิดอย่างนี้ฮะว่าของเราเป็นตอนนี้เหลือเจ้าเดียวที่เป็นไอติมสอดไส้นะฮะ
น่านี่นี่ฮะ
เป็นสอดไส้ผมมีไส้เผือกไส้สับปะรดไส้ถั่วดำแต่ไส้ original คือถั่วดำ
ถั่วดำ
อันนี้เป็นมาหกหกสิบปีแล้ว
มันบอกว่าเขาตีบอกว่าพี่ยุทธ พี่ยังไม่เคยคาดคิดว่าจะมีไอติมแบบนี้อยู่
<laughs> ครับผม
นะฮะ
ครับ
อ่ะมันยังไง
อ่านะผม
อันนี้อันนี้คือมันแข็งมาก
ไม่ไม่ถึงก็แข็งมาก
เราก็เอามาวางรอให้มันพอดีกิน
ให้คนทานพอดี
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นวางนี้ได้
ถูกต้อง ใช่ครับ
อ้าวไหนอันนี้คือ
อันนี้ไส้ถั่วดำเป็นเป็นไส้
ถั่วดำนะฮะ
original ที่คนทานเยอะที่สุด
แล้วดูไม้นะฮะเป็นเอกลักษณ์
ผมมีตอนนี้เหลือเจ้าเดียวที่ใช้ไม้ไผ่ทำผมอยากรักษาไว้
ไม้ไผ่
ไม้ไผ่นะผมใช้คนสูงอายุนั่งเหลา
อย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ครับ ตอนนี้ผมใช้คนสี่คนนั่งทำไม้ไผ่ ผมอยากรักษาเอกลักษณ์นี้ไว้ให้นาน
คือไม้ไอติมไปซื้อไปโหลๆมาทำไม่เอา
มันไม่ได้อารมณ์มันไม่ได้บรรยากาศของของคำว่าโบราณ
ใช้คนสี่คนมานั่งเหลากระบอกไม้ไผ่
ใช่
ให้เป็นไม้อย่างนี้เพื่อมาทำไอติม
มันทำยากมาก
ให้อารมณ์มันครบ
ใช่ครับ
แต่อารมณ์มันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าไอติมมันอร่อยขนาดไหน
ข้างในด้วยก็คือกะทิผมใช้เป็นกะทิมะพร้าวสองน้ำ
มาพริกกะเพราสองน้ำคือ
ก็คือมาจากภาคใต้น้ำเค็มน้ำก่อย มันจะมันมาก
กะทิที่มาจากน้ำก่อย
ใช่ครับ
ปลูกในพื้นที่น้ำก่อย
ถูกต้อง
มันจะมันกว่า
มันกว่ามะพร้าวอีก และไม่ผสมน้ำเลยนะฮะใช้น้ำมะพร้าวคั้นด้วย
น้ำมะพร้าวคั้นเลย
ไม่มีส่วนผสมของน้ำ
ดูทีมงานพี่ต่อยนะฮะตอนนี้จ้องตาเป็นมันเลยนะฮะถ้าพี่จะกรุณาคนละแท่งได้ไหมฮะ
ฮะ ครับผมขอบคุณมาก ได้เลยครับเอาละฮะ คุณคอมต่อยครับเอาเลยครับ
อันนี้ทีมพี่ต่อยเขานะฮะเขาช่วยมาเดินให้ผมเนี่ย
ได้เลยฮะ ครั้งที่แล้วผมก็พาเอาไปกินเยอะพอสมควรอ้าวนะฮะ
จำได้ฮะ โกติมาเล่าบอก
เอาครับใครทานนะมาเลยครับทานเลยครับได้เลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาดูอยู่เขาไม่เชื่อไงว่าผมอร่อยจริง
ถูกต้องผมต้องอยากให้พี่ยุทธทานนานละ
เอาอย่างผมเริ่มได้ยัง
เอาได้เลยครับ
ดูนะฮะมันมีไส้อย่างนี้
ถูกต้อง
ไส้นี่คือถั่วดำ
ใช่ครับ
เป็นยังไงถั่วดำทำอะไรพิเศษ
ถั่วดำไม่มีพิเศษเราใช้เวลาการต้มที่มันนานเท่านั้นประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง
เจ็ดถึงแปดชั่วโมง
ถูกต้องครับนี่คือเสน่ห์ของไอติมโบราณสอดไส้
ไอศครีมโบราณสอดไส้ นะฮะดูนะ
ตอนนี้เหลือเจ้าเดียวในประเทศไทยละ
ไอติมโบราณกะทิสอดไส้นารี
นาลี นาลีคือชื่อลูกสาวผม
เป็นนอนเนนนะฮะนารีนะฮะ
ใช่ผมใช้นอนเอนใช่
นารียอยักษ์กรัน
ใช่ครับ
นะฮะลูกสาว
ลูกสาว
เอาแล้วนะ
ครับผม
ดูฮะ ก็มันคุยไว้แล้วเกินบอกพี่ต้องลอง
ใช่ครับ เป็นไงครับ ครับขอบคุณมากฮะขอบคุณมาก
ระวังครับ คุณนี่ทำไอติมอย่างนี้มาให้กิน
ขอบคุณตั้งใจฮะเป็นความตั้งใจมาก ผมอยากจะรักษาไว้คุณสรยุทธ์
คือเราไปกินไอติมถั่วดำเนี่ย มันแข็ง ถั่วแข็งก็คือถั่วมันมันไม่ใช่ถั่วมันแข็ง
นี่แหละครับ ผมทำไมต้องใช้เวลาแปดชั่วโมงเพราะอะไรเนี่ยครับผมต้องการให้มันนิ่ม
ไอ้นี่มัน มันคือกินถั่วดำจริงๆอ่าเป็นยังไง
ถูกต้องครับ โกติโกติเขาพูดไม่เขาพูดไม่ผิดฮะเขากินแล้วโรคหยุด
เออเขาใช้คำว่าโลกหยุดพี่
ใช้โรคมันหยุดและอีกคำนี้
เป็นยังไงเธอ
อีกคำหนึ่งที่ผมที่ผมขอบคุณคุณโกติเขาบอกว่าเขาใส่ใจถูกที่ ผมติดตามไลฟ์คุณสรยุทธตลอดเวลาผมไลฟ์ไปตลอดเวลา
เนี่ยไง
เขาเขาบอกว่าใส่ใจถูกที่ผมไม่ไปสนใจเรื่องไม้เรื่องอะไร ผมสนใจจุดตรงนี้มันมากกว่า ให้คนได้กินแล้ว มีความรู้สึกว่ามันได้กินของที่มีคุณค่าบวกกับเอกการรักษาเอกลักษณ์ไว้ด้วยผมจะรักษามันไว้นานที่สุดแต่ไอ้ไม้ไผ่เนี่ย นี่
อร่อยมาก
ขอบคุณมากคุณสรยุทธขอบคุณมาก ครับ
โอ้เยี่ยมเลยฮะ
ครับ
ปกติอยู่ที่ไหนอ่ะ
ผมผลิตที่โคราชผลิตที่บ้านนะเป็นงาน handmade ร้อยเปอร์เซ็นต์
อยู่ที่บ้านที่โคราช
อ่าอยู่
แล้วขายที่ไหนอ่ะ
ตอนนี้ในกรุงเทพผมจะรับสามสิบสาขาฮะกำลังตัวแทนกำลังทยอยมาแล้ว
อ๋อให้มารับไปขาย
เป็นตัวแทนในโคราชทั้งหมดเลยกรุงเทพทั้งหมดเลยตอนนี้มีหลายจังหวัดแล้วฮะ กรุงเทพจะไม่มีเลยสะอาดเลยตอนนี้จะออกครัวมาต่อยเดือนหน้าก็ถ่ายไปแล้วนะยังไม่ออกนะแต่ถ่ายไปแล้ว
อ๋อยังไม่ได้ออก
ยังไม่ออกด้วย
นี่ก่อนครัวคุณต๋อยนะเนี่ย
ยังก่อนนะก่อน
แต่ก็บอกพี่ไอติมถั่วดำผมก็นึกภาพไม่ออก
ครับผม
บอกพี่กินแล้วโลกมันหยุด
ครับ
อันนี้ของจริง แล้วมานี่มากินก่อนครัวคุณต๋อยออกอีกอะ
ครับ ครับ
ใช่ไหม
ใช่
โอ้ยอดเยี่ยมมากลูกสาวไม่อยู่อ่ะ
ลูกสาวตอนนี้เลี้ยงน้องอยู่อยากมามากนะฮะ
อ๋อ อ่าดูโลโก้หน่อย
ครับนี่ลูกสาวเลยนะฮะ หน้าทุเรียนผมทำทุเรียนนะครับ หน้าทุเรียนผมทำทุเรียนหน้ามะม่วงอกร่องผมทำมะม่วงอกร่องเป็น season มันแต่หลักๆหลักๆก็คือถั่วดำ original ก็คือถั่วดำ
ไอ้ถั่วดำอีกสักแท่งให้ช่างภาพ
ได้ฮะได้เลยครับไหนทั้งใครทั้งภาพเมื่อกี้โอ้
นี่ไง
ได้เลยครับ
เอาเลยครับเอาเลยฮะ
ครับ ทางละสามสิบห้าสามแท่งร้อยครับ มีครับใครมีเหรียญให้เหรียญนะครับ
เขาเยอะเหรอ
หาลูกอ้าวสามห้าบาท
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไป ขอบคุณครับสบายดีครับ
สบายดีนะครับ
พี่ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากคุณสรยุทธ์อยากให้คุณทานนานนะ
ขอบคุณมาก
ถ้าจริงผมจะส่งให้ตั้งนานมันไม่มีก็จะส่งช่องไหน
ใช่ใช่มันต้องมันต้องความเย็นพอดี
ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตถ้าเกิดมีช่องทางส่งไปเก็บกินที่บ้านเพราะมันเก็บตู้เย็นได้ถึงสองเดือน
อร่อยมาก ได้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  อ๋อเก็บได้สองเดือน
แช่งช่อฟิตเลยครับช่องฟิตไปต้อนรับแขกเลยครับ
สองเดือนเลยเหรอโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
สองเดือนครับ
ได้ครับได้ครับโอเค
เดี๋ยวผมให้น้ำมันคุณสรยุทธ์แต่ผมโทรหาผมแล้วผมส่ง
ได้ครับได้ครับเผื่อจะอยากทานไหมมีเลี้ยงอะไรเงี้ยขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก
อร่อยจริงฮะ
ขอบคุณมากครับที่มาเยี่ยม
อร่อยจริงเอาขายของก่อน
อ่าครับขอบคุณมาก
อร่อยจริงๆต้องลอง
คิดถึงคิดถึง
ครับ เดี๋ยวแบตหมด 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 เดี๋ยวเน็ตหมด อร่อยไหม อร่อยมากเลยนะ ร้านร้านไอ้ตะกี้อยู่ไหนอ่ะเขาเช่าแช่
เขาแช่
ชาววังอ่ะ
เขาแช่ชาววัง
ขนมจีนน้ำยาปูกับกันเชียงปูค่ะเจคิววันที่สวัสดีค่ะ
ดูสบายดี
สบายดีค่ะวันนั้น โกฝาก
ฝากไปให้เหรอ
เออฝากโกไปนะ
ไม่เป็นไรมันไม่เจอเจอกัน
ชิมกันเชียง
เดี๋ยวอุดหนุนดีกว่าว่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
คืออยากซื้อขนมจีนปูไปฝากที่บ้าน นี่ฮะ นี่คือเจคิวปูม้านึ่ง ต้นตำรับที่ชาวประมงหาวิธีที่จะ แปรรูปของสดแล้วก็ส่งถึงมือผู้บริโภค แล้วก็ต้มสดๆจากจุดเริ่มต้นถึงวันนี้ธุรกิจกี่ร้อยล้านแล้วพี่
ก็
ตั้งแต่ตอนที่ให้ผมลองชิมใหม่ๆเนี่ย
ตอนนี้ก็
ตอนนี้กี่ร้อยล้านแล้วฮะ
ห้ากว่าๆใกล้ๆหกอะไร
นี่ไง มันขอให้มีความคิด ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ทำไงที่จะทำของสดส่งไปถึงผู้บริโภค
ใช่ค่ะ
แล้วสดจริงๆแล้วแกะให้ยังไงกระบวนการแกะสะอาดปลอดภัย
ใช่ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็มีครัวกลางอะไรเรียบร้อย
ครัวกลางแล้วเอาระดับธุรกิจระดับนี้
ก็มีครัวกลาง ดูชิม
ง่ายไงง่ายไง
ให้มึงหนีไปไหน
ง่ายไงไม่หนีไปไหน
ไหน
นี่นะ เขาส่งอย่างนี้ถึงบ้าน
ใช่ครับบ้านจะจะร้อนๆต้อง
อ่าแต่ว่าสั่งเนี่ยส่งอย่างนี้ถึงบ้านผมอิ่ม
ก็น่าอิ่มอยู่เพราะว่าหลายร้านมาก
รู้ได้ไงอ๋อดูอยู่ใช่ไหม
แอบเห็นอยู่ตรงนี้แล้วคือทุกร้านเลยทีเดียว
ที่อร่อยมากกินเถอะไม่ถ่ายหรอกเอาถ่ายหมุนบางนี้ เจคิวปูมาเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวแวะหมุนเดี๋ยวหมุนมาเอาขนมจีน
ได้ได้ได้
พี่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 เฉยอยากกิน
ได้ได้มันเมื่อวานเจอแป๊ะไปไปถ่ายของคุณบัญชามา
ขายดี
ค่ะขายดี
สบายแล้ว
อุตส่าห์ขอบคุณมากค่ะอุตส่าห์ช่วยแนะนำ
สบายแล้วสบายแล้ว
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
คือแรกๆที่เขาทดลองเนี่ย เขาเอาไหมผมทดลอง ใช่ป่ะ
ใช่
ว่าอย่างเงี้ยดีไหมพี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแต่มันใหญ่มากที่เอามามันแบบ
วันนี้ที่ร้านก็มีครับไซส์นั้น
จำได้เลยกุ้งใหญ่ๆปูใหญ่ๆแต่แกะนี่ไม่ต้องพูดถึงแต่เนี่ยคนนิยม
ใช่ค่ะเพราะมันทำง่าย
ใช่ไหมนิยมกว่าอย่างอื่นด้วยนะ
ใช่ทำง่ายขายหมดเร็วมากวันนี้คือแบบเป็นร้อยโลอ่ะ
เออไอ้เนี่ยคนนิยม สบายดีนะ
สบายดีค่ะสบายดีนะคะ ทำรายการอาหารเลยค่ะ <laughs> ตามอยู่ตามอยู่
ดีใจด้วยที่ประสบความสำเร็จ นี่หอยนางรมก็ดีมาก
สบายดีนะคะคุณสรยุทธขอให้มีความสุขมากนะคะ
สบายดีครับ ครับ ยินดีด้วย ไม่ต้องโฆษณาเยอะแล้วเรา
ตัวจริงทำไมผอมอ่ะคะ
ใช่ไหม เครือข่ายขนาดไหนแล้วเดี๋ยวนี้ ไม่ผอมฮะอ้วนครับ เอาแบตจะหมดแล้วแบตจะหมดเราไปไหนกันนะ ต้องแค่อะไรเอ๊ะอะไรอยู่ไหนอ่ะ
ลองเข้าไปดูครับ
อะไรฮะ
เป็นแกงไก่หน่อไม้สดครับ แล้วก็นี่เป็นนกกระทาผัดสมุนไพรนะครับ
อ๋อ อะไรนะ
นกกระทาผัดสมุนไพร
นกกระทาเหรอ
ครับ
เนี่ยเหรอนี่นกกระทาใช่ไหม
ใช่ครับลองชิมดีกว่าขอหมดแล้วของใกล้หมดแล้ว
นี่ฮะ อันนี้มันมีกระดูกมีอะไรไหม
มีครับ มีถ้าไม่มีไม่มีกระดูกมันจะไม่ใช่นก
อ๋อมันก็จะไม่รส
อันนี้เป็นแกงไก่
อันนี้แกงไก่ทำไมมันถึงมันเหมือนแกงคั่ว
อันนี้เป็นแกงไก่หน่อไม้สดเลยครับ เพราะว่าผมปลูกหน่อไม้ครับไว้ห้าร้อยกอเป็นไผ่กิมซุง
ปลูกหน่อไม้เอง
ครับ
ไผ่อะไรนะ
ไผ่กิมซุงครับปลูกไว้ห้าร้อยกอครับอัชราซิตี้ครับ
นี่ฮะ
แล้วก็คือเราตอนนี้เรากำลังจะทำสนามซุปเปอร์คอร์สด้วยครับสิบไร่
นี่ อ๋อทำสนามซุปเปอร์คอร์สแต่ตอนนี้ปลูกหน่อไม้
ปลูกครับปลูกหมดเลยครับ
นี่คือหน่อไม้สด
นี่ครับ ใช่ครับ
เอามาทำเป็นแกงไก่ในสูตรนี้ นะ อ่านี่นกอะไรนะนกกระทา
นกกระทาครับ ไม่เหม็นสาบแน่นอนครับพี่
เป็นวิหกคืนลังครับ
ไม่มีกลิ่นเหม็นสาบนะ
ไม่มีครับ
ไม่มีแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
โดนที่ตรงไหนเป็นนกกระทาดูปีกหรือเปล่า ปลายปีกนกกระทา นี่ใช่ไหมนี่คอนี่นี่ นี่นะฮะ โอ้โหผมอิ่มจนไม่งั้นผม ผมจะลองกินนะเนี่ยแต่ผมอิ่มมาก
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปทานที่บ้านก็ได้ครับ
นี่ใช่ไหม
ครับผมฝากให้เรียบร้อยแล้ว
นี่ฮะอุ้ย ติดแว่นเลยไอติม ไม่มีอะไรเช็ดนะไม่มีอะไรนะเดี๋ยวผมไปละ
เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายรูปด้วยนะครับ
มาออกมา ออกมาเลย
ขอพยายามมอบของให้ด้วยครับพี่ครับเอาตรงนี้ก็ได้ครับ
ผมที่เอาไอ้ไอ้ไปฝากผมหรือเปล่าเมื่อกี้
ใช่ครับ
เป็นอะไรนะเขาเขาเขาแช่
อ๋อไม่ใช่อันนี้ผมผมจะฝาก
หนึ่งสองสามครับ
ขอบคุณนะ อัชราซิตี้
สระบุรีครับ
สระบุรีนะฮะ
กลับมาอ่านข่าวเอาไว้นะครับ
ฮะ
กลับมาข่าวไวๆครับรออยู่คิดถึงมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากขอบคุณมาก แต่น่าอร่อยมากเลยเนี่ย
ไว้กลับไปทานที่บ้านก็ได้
ข้าวแช่ครับ
ข้าวแช่ครับ
ข้าวแช่
เอาว่าไงนะ
ข้าว
เหลือตัวดำครับตัวดำครับตัวดำตัวดำตัวดำ ตัวดำตัวดำตัวดำใต้เดียวใต้สลับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยขายอะไรเนี่ย หมด
หมด
กำลังมาใช่ไหม
กำลังมาใหม่ค่ะรอไส้
อ๋อรอมาใส่ไส้
ค่ะไส้กำลังมา
ไส้กำลังมาฮะนี่หมดเกลี้ยงนึกว่าขายโต๊ะ
ยังค่ะ
นี่ถุงนะ มาไปแล้วสองรอบ
ค่ะ
นี่กำลังมารอบสาม พรุ่งนี้เตรียมมาให้พอนะเฮียยังมายืนดูเลยเนี่ย
เดี๋ยวมามา
นะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เมื่อกี้แคลก็แช่มาให้ผม ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ นี่น้องคนนี้
น้องคนนี้ครับ ผมนี่เป็นคนชอบกินข้าวแช่มาก ร้องทำไมอ่ะ ร้องทำไม
เห็นคนหล่อไงคะ เห็นคนหล่อไง
อ๋อนี่ อันนี้
ค่ะนี่ข้าวค่ะ
อันนี้น้ำหอมใช่ไหม
น้ำหอมค่ะอบควันเทียนกับดอกมะลิค่ะ
ใส่ อบอบ อบอบอบควันเทียนกับดอกมะลิ
ควันเทียนกับดอกมะลิค่ะ
นะฮะ ร้านนี้คือ
ข้าวค่ะข้าวก็จะหอมนะคะดมได้
ขัดแล้ว
ค่ะขัดสวยเลยค่ะขัดสวยงาม
นี่ฮะ
ขัดสวยงาม
คนบางคนไม่รู้นะว่าข้าวสวยไม่ใช่นะต้องขัด
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
นะฮะ
ข้าวจะหอมเนี่ย
นี่กำลังจะเข้าหน้าร้อน ข้าวแช่เนี่ยดีมาก
นี่ค่ะ จะหอม
อ๋อนี่ฮะ
ข้าวจะหอมนะคะ
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งอ่ะถ่ายให้ก่อนก็
ค่ะดูค่ะ
เดี๋ยวแบตหมดเดี๋ยวแบตหมด ขอดมหน่อยนะ
ค่ะค่ะดมได้เลยค่ะ
โอ้โห เราจะถ่ายทอดกลิ่นไหมนะมันหอมมาก
ข้าวแช่ชาววังนะคะปุณิกาบางลำพูค่ะ
โอ้อยู่ที่ไหนนะ
บางลำพูค่ะ
บางลำพู
ค่ะ
อ๋องี้ผมก็แวะไปหาได้นะ
ได้เลยค่ะ
ตะกี้วิ่งเอาไปให้เลยขอบคุณมาก
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมาก
ไม่ให้ได้ยังไงขวัญใจของเรา
โอ้ขอบคุณครับแต่
รักรักมานานแล้ว
ขึ้นชื่อมากขึ้นชื่อมาก
ค่ะ ค่ะ
มา ผมยืนจะออกมาเหรอ
นี่ไงเนี่ยก็ก็ถ่ายด้านนี้ก็ได้
อ่ะ แบตหมดแล้วคือทำอะไรไม่ได้นะฮะแบตหมด
ถ่ายในร้านนี้
ได้ไหม
ได้ได้
ได้นะเอากล้องไหนอ่ะกล้องนี้กล้องนี้
เขาไม่เหมือน
เรือแผ่แผ่อยู่ใช่ไหม
โอเคกล้องนี้นะคะ กล้องนี้นะคะ
อ่าโอเค
โอเคหนึ่งสองสาม หนึ่งลูกนะคะหนึ่งสอง โอเคค่ะ
ไอ้นี่ด้วยค่ะไอ้นี่ด้วยค่ะ
โอเคครับ
พี่ยุทธขาจ๋ายัง
พอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วครับ
ไม่ไม่ไม่ของเราของหนูนี่ตังไอ้นี่ด้วยค่ะ
เอามีแล้วมีแล้ว
ไม่ใช่ของสอย
ไม่ไม่ไม่เอาก็โกรธใช่ไหมเนี่ย
ไม่เอาข้าวโพดได้ไหมไม่เอาไม่เอาข้าวโพด
ไม่เอาก็โกรธอีกอ่ะ
ไม่เอาข้าวโพดค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
เรามีกรอบอยู่ไหน อันนี้เขาดัง
สวัสดีค่ะ
จำได้หรือเปล่า
จำได้สิคะ
ไหนมีกรอบยักษ์เราอยู่ไหนอ่ะ
มีกรอบยักษ์ขายไปแล้วพี่ยุทธมาช้า
วันนี้เอาอะไรตัวอะไรมา
ตัวหมีอะค่ะ
หมี
ใช่เพราะคน
ตัวใหญ่ขนาดไหน
ตัวเล็กค่ะตัวใหญ่ขนาดเนี้ย
เอาไปแล้วเหรอ
เอาไปแล้วขายไปแล้ว
วันนั้นเนี่ยผมก็ได้ไปแล้วไก่ไง
<laughs> แล้ววันนี้เอาหมีไปอีกรอบ
ไม่เอาไม่เอานี่ตัวใหญ่ขายไปแล้วใช่ไหมเหลือตัวเล็ก
ตัวใหญ่ขายไปแล้วค่ะเดี๋ยวตัวเล็ก
เนี่ยมีกรอบ
ช่างรังวัด
ข้างรังวัด
พี่ยุทธบอกเบื่อ
ปีก่อนก็เป็นเฟอร์บี้
ใช่ค่ะ
ปีนี้ก็เป็นหมี
แล้วเป็นไก่
แล้วก็เป็นไก่
ใช่ค่ะ
ตรวจรับกับปีไก่ แล้วปัญหาก็คือว่าผมเอาไปเนี่ย มันก็ไม่มีใครกล้ากิน
ต้องกินตอนโมโห
เพราะมันสวย ปัญหาคือไม่มีใครกล้ากินแต่ว่าเอาไปเถอะไปกินถูกไหม ต้องกินนะ
กินเวลาโมโหก็หักถุงก่อนแล้วไปเวฟ
หยิบมาสักนิดหนึ่งสิ
เอ๊
เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้กิน
ไม่เคยกินเลยเหรอคะ
เสียดายอ่ะ
แต่ของ แน่น้องขายเอาไปก้อนๆให้ให้อ่ะ
นี่ฮะ มีกรอบมันต้องอย่างนี้
กรอบจริง
นี่ฮะ ใส่แว่นก่อน ไม่ต้องใส่แล้วเพิ่งให้ผมไปอ่ะไม่ต้องใส่ถุงแล้ว
ไม่ใช่ก็ไม่ยอมกินอ่ะคนนี้ต้องกินนะ
ก็ให้เป็นเป็นไก่
ให้น้อยให้น้อยให้แค่สองอันพอเพราะว่าเอาไว้ขายนี่
นะ ของเขาอร่อยจริง
กรอบจริงกรอบ
คือน้ำลายนะแบตจะหมดแล้วใช่ไหมฮะ
ต้องรับมอบด้วย
อร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ
ฝากมาให้ก็ต้องเยอะ
อยากอยากค่ะเพราะว่ามันเกิดนี่ ขอบคุณค่ะ
เอาละครับ พอนะ เพราะว่าอ่ะดูภาพรวมๆ ขอบคุณมาก
ค่ะ เมื่อไหร่จะเลิกหรอก
เตรียมของมาเยอะๆนะศุกร์เสาร์อาทิตย์อ่ะ
นี่ก็เตรียมมาห้ารอบแล้ว
ห้ารอบแล้วเหรอขนมาห้ารอบแล้วเหรอ เอา เอาละครับผมเดินไม่มีทางทั่วนะฮะ บอกตรงๆภาษาบ้านๆคือไม่มีปัญญา ขณะนี้จะหกโมงอยู่แล้วเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้น หยุดตรงนี้เพราะโทรศัพท์ก็แบตไม่เหลือแล้วนะฮะสัญญาณเน็ตก็มีปัญหาเมื่อสักครู่นี้สวัสดีครับสวัสดีครับ